นั่งเลยนั่งเลยมันยิงไม่โดนหรอกเ้องอยู่ไหนเว้ยเฮ้ยมีตัวช์าซ้ายมือพี่ักนั่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองนัดทุณหนอเนี่ยริมน้ำท่วเลยวะไม่ได้เฮ้ยริมน้ำมาช่วยโซล่าลงไอ้บัตว์เอช้าไม่ได้หรอเราอม่ันย่งบอกเกีเียวะอาเากมามีมาากดิก็มาก็กดากีดีมดีมก กูน oh, ิดได้ใจหนึงกูน ah, ิดกูน um ิดกูนิดกูนิดกุเดีบของหมดแล้วอูอ่ะโอ้ตายปะสองตัวนะสองตัวนะสองตัวใจน่งใจสองใจสามใจสามน่หนะเทางขวามึงก็มีเห็นปะตายปะไม่ตาย ตรงนดิายไม่ดียิงแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้จแล้วตายตายตายตานเก็บของเก็บของมีตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไงตันตัวมาเลยี้ไีแต่เี้ยหมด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  get to you i not gonna to you i gonna you run the other side So get to me

You ido, elle, ido, ูย well ังไงไม่อตกตัวนึงอะเตะหนึ่งเตกหนึ่งเตะหนึ่งตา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 สองตาสองใต่ปะตาสาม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 

มีปืนเฮียยี่ผ่านแลวมีมีก่ามากครับโอ้ันนี้ผมยอมตายเลยงี้